วันนี้ง่ายๆนะคะ อ่าก๋วยเตี๋ยว ร้านอาหารตามสั่งนะคะ วุ้นเส้นต้มยำดู <laughs> ดูแม่ค้าเขาจัดมาให้จุกๆล้นถ้วยเลยนะคะ เขารู้ว่ายายน้องเป็นคนกิน จุกๆไปเลย ตอนเย็นกินอาหารน้อยนะคะ ตอนนี้ก็หิวไวหน่อย เดี๋ยวไปหนักตอนเย็น ไม่ไหวค่ะ ต้องลด ลดอาหารตอนเย็นดูเขาเอามาให้จุกๆ หมู่บ้านยายน้องมีของตามสั่งอร่อยกินหลายร้านนะคะเพื่อนๆ ขี้เกียจทำกับข้าวก็แบบนี้แล้วค่ะยายน้อง ดู ล้นถ้วยนะคะ ราคาไม่แพง ส่งถึงที่ไม่ต้องไปเอา ว้าว พอดีแล้วค่ะ พอยายน้องเพิ่มพริกไปหน่อย หืม ทั้งหมูทั้ง แถมให้ หมูกระดูกน้ำซุปมาอีก อืม กินปุ๊บแมงวันหัวเขียวมาปั๊บ มันมันเป็นหน้ามะม่วงซุกนะคะ เพื่อนเพื่อนจ๋าแมงวันหัวเขียวเลยเยอะ หมูสับหมูชิ้นลูกชิ้น อืม ซี่โครงหมูต้มน้ำซุป แซ่บค่ะร้านน้องนุช ร้านน้องนุชวิภาวี สั่งแบบไหนได้แบบนั้นนะคะ มีตามสั่งทุกอย่าง วันนี้ยายน้องกินวุ้นเส้นต้มยำ แซ่บค่ะ เดี๋ยวน้องเพิ่มพริกนะ เดี๋ยวน้องเป็นคนชอบกินรสเผ็ดค่ะ หมูเปื่อยๆต้มกระดูก ให้มาเต็มที่แล้วนะ หมูชิ้นอีก อืม ให้มาเต็มๆอ่ะ ขอบคุณนะคะ ที่ดูคลิปแต่น้องจนจบนะคะเพื่อนๆค่ะ เลยเปลื้อๆปังๆนะคะทุกคน